มากินข้าวผัดปูนำกันเด้อพี่น้อง ป้าทุเรียน channel จ้า ข้าวผัดปูเซเว่นจ้าพี่น้อง <laughs> บ่อยากสั่งกินนำร้านจ้าพี่น้อง คิดว่านำเซเว่น มันบ่ได้ไป มันอยู่ในที่สะอาดกว่ากัน ยายเรียนเรื่องมากจ้าพี่น้อง คักคือหยังในตัวลาว มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ข้าวผัดปูแซ่บๆนำกันจ้า ของเซเว่นจ้าพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก ข้าวผัดปูจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูจ้าพี่น้อง แซ่บๆ บักไม้อยู่ในตู้บ่ได้เอามาจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกัน ข้าวผัดปูจ้า มีต้นผักนำจ้าพี่น้อง <laughs> มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง ข้าวผัดปูเด้อจ้า แซ่บนำกันคือเก่าจ้าพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่าย มาอยู่เขตใหม่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง มาเฮ็ดงานหม่องใหม่แล้ว มาอยู่ได้หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้อง สู้ต่อไป พอสู้ได้ก็สู้ไปเนาะจ้าพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดงานคือกัน อันนี้มาเฮ็ดงานดูแลคนป่วยจ้าพี่น้อง ยายก็ได้ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้าทุเรียน channel มือเฮาก็ต้องอยากให้มันสะอาด บ่อยากไปเฮ็ดกับข้าวคือแต่เก่าล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าคนไข้ก็บ่คือเก่า แต่ละเขตแต่ละบุคคลก็บ่คือกันจ้าพี่น้อง เฮาดูแลตามอาการหมอเพิ่นสั่งมา มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้าทุเรียน เอากับข้าวกับน้ำมาสู่พี่สู่น้องกิน ป้าทุเรียน channel เด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าทุเรียนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ น่ากินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ